มาสู่คลิปที่สองกันแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมา ทำให้ Google นะครับรู้จักเราให้มากขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้ tool ของ Google นะครับที่มีอยู่แล้วนะครับ ให้เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่ง tool นี้ Google สร้างมาเพื่อนักพัฒนาเว็บไซต์โดยโดยเฉพาะเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล นะครับ com slash slash webmaster นะครับ โอเคนะครับ หลังจากเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้กดที่ลงชื่อเข้าใช้เครื่องมือของผู้ผู้ดูแลเว็บนะครับ ครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ การที่จะเข้าใช้เครื่องมือเครื่องเครื่องมือนี้ได้นะครับ ทุกคนต้องมีอีเมล Account ก่อนนะครับ ของ Google ก่อนนะครับ คนไหนมีแล้วก็ให้กรอก เข้าลงชื่อเลยครับ โอเคนะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ เราจะมาเพิ่มเว็บไซต์กันนะครับ ขั้นตอนแรกให้ไปก๊อป เว็บ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของเรามาก่อนนะครับ จากนั้นมาวางในช่องด้านล่างนี้นะฮะ กดเพิ่มเว็บไซต์นะครับ เพิ่มไซต์นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้มาให้เลือกอ่า วิธีการยืนยันการเป็นเจ้าของเว็บไซต์นะครับ ผมจะเลือกอวิธีการอัปโหลดไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นี้เลยครับ โอเคนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เปิด โปรแกรม เอฟ ที พี ของเราขึ้นมาเลยนะครับ ให้ล็อกอินไปยังเซิร์ฟเวอร์หรือ host ของเรานะครับ ที่เราฝากไฟล์เว็บไซต์เอาไว้นะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็อัปโหลดไฟล์ที่เราที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ ขึ้นไปยังบน host ของเรานะครับ ไฟล์สำหรับการยืนยันนะครับหลังจากการอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้มากดที่ ยืนยันนะครับ ระบบก็จะเช็คนะครับว่าเราอัปโหลดไฟล์เพื่อยืนยันการการเป็นเจ้าของเว็บไซต์ของเราหรือยังนะครับ โอเคนะครับ หลังจากอัปโหลดเสร็จแล้วก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ มันก็จะบอกว่าขอแสดงความยินดีนะครับ คุณยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของเว็บไซต์นี้แล้วนะครับสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้กดดำเนินการต่อนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะฮะ เรามาสร้าง sitemap ของเราก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำให้ Google เรารู้จักให้รู้จักเรานะครับ เราต้องมี sitemap ก่อนนะครับ ผมใช้โปรแกรมนี้ครับ โปรแกรมนี้ครับ เอ วัน Sitemap Generator นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ยู อาร์ แอล ให้ด้านล่างนะครับ ให้เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ให้นำ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของเรานะครับ มาวางตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นกด Start Scan ครับ โปรแกรมนี้ก็เป็นโปรแกรมสำหรับการทำ SEO นะครับ มีฟังก์ชันให้เลือกหลายอย่างนะครับ ซึ่งฟังก์ชันหนึ่งอย่างก็คือการทำ sitemap ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นพอเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ Create Sitemap นะครับ ให้กด Build Now ครับ โอเค กดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็มากดปุ่มนี้อีกทีนะครับ เพื่อเป็นการ generate ไฟล์นะครับ จากนั้นให้ไปเอาไฟล์ sitemap ของเรามานะครับ ถ้าใครใช้ เอ็กซ์ พี นะครับ จะอยู่ใน Document นะครับ แล้วก็ Document My Document นะครับ แล้วก็ โฟลเดอร์ โฟลเดอร์นี้นะครับ เข้าไปนะครับ ไปที่โฟลเดอร์นี้ครับ จากนั้นให้เอา sitemap dot X M L มานะครับ โอเค เปิด host ของเราขึ้นมาเปิดโปรแกรม เอฟ ที พี นะครับ ล็อกอินเข้า host ของเรานะครับ ก็นำไฟล์ sitemap ของเราครับนำไปขึ้น host นะครับ เอาไว้ในเอาไว้บน root เลยนะครับ โอเค จากนั้นให้กลับมาหน้า เครื่องมือ Webmaster ของเรานะครับ ให้ไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ไปที่ sitemap นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม sitemap นะครับ เพื่อให้ Google รู้จักเรามากขึ้นนะครับ ให้ไปที่ปุ่มนี้เลยครับ เพิ่มทดสอบแผนผังเว็บไซต์นะครับ ให้กรอกคำว่า sitemap เข้าไปครับ .xml นะครับ จากนั้นกด ปุ่มส่ง sitemap นะครับ มันก็จะตรวจสอบว่าเราอัปโหลด sitemap ไปตรงไหนนะครับ ตาม ยู อาร์ แอล ของเราหรือเปล่านะครับ จากนั้นให้กด refresh หน้าเว็บ โอเคนะครับ ก็จะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะครับ หน้าเว็บไซต์ของเรามีทั้งหมด สามสิบหก สามสิบหก หน้านะครับ จากนั้นเราก็ต้องรอให้มันทำหน้าทำ index หน้าของเรานะครับ ครั้งนี้เป็นเว็บเก่าของผมนะครับ มันได้ทำ index ของผมไว้แล้วถึงสี่หน้านะครับ ตั้งสี่หน้านะครับ อ่า โอเค ในตอนต่อไปนะครับ เราจะมาอ่าดูว่ามีคนเข้าหน้าเว็บเรากี่คนแล้วนะครับ ดูแบบเรียลไทม์นะครับ ว่าตอนนี้มีคนออนไลน์อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ เป็นเครื่องมือที่ ผู้ดูแลเว็บไซต์ทุกคนนะครับจำเป็นต้องมีนะครับ มีผู้เยี่ยมชมรายใหม่เท่าไหร่นะครับ แล้วคนที่กลับมาดูเว็บไซต์ของเรานะครับ มีปริมาณเท่าไหร่ครับ ครับ ผมก็ขอจบ การทำให้ Google รู้จักเรามากขึ้นโดยการใช้ sitemap นะครับ ขอบคุณครับ